สวัสดีครับพี่น้อง จอดกินข้าวกันกินข้าวกัน หิวข้าวหิวข้าวข้าวเช้าบ่ทันได้กินครับผม เล่ขายมากินตำส้มตำกับ ปิ้งไก่ โอ้ ข้าวปุ้นก็มีบัดนี้ มามา ให้เจ้าที่เจ้าทางก่อน มากินข้าวนำกันครับผมพี่น้องทุกคนขอย้ำพี่น้องทุกคน โอ้บ่มีน้ำล้างมือ โอ้ยบ่ล้างมือบ่ได้เด้อข่อย
เอาน้ำได้ไหม เอาน้ำได้หนีกันเลยเหรอ
สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวนำกัน กินข้าวกลาง ริมถนน
คือตำบักหุ่ง
มามา ซื้อตำบักหุ่ง โอ้ยแขนเสีย เลาะเลาะเลาะ มื้อนี้เลาะมาสองคน ข้าวเช้าเด้อเนี่ย ข้าวเช้าข้าวเที่ยงเที่ยเดียวเลย จบ จับ จนสั้นหมดเลย โอ้ย
หิว
สั่นเลย
พี่หลีคอยกระสั้น
คือปิ้งไก่ปิ้งแล้ว5 บาท จอดกินทางห้างบรรยากาศ เลาะบ้านนั่นบ้านนี่ เรื่องหมู่บ้านก็บ่คือกัน
กินแม่กินแม่
มาตากินข้าว
เอาแซ่บ
ครับ
จ้า
มาใส่ตา
เอาบัวเอาบัว
อืม
ครับ ตาแล้วไปเอาบัวมา แต่หน่อยบ่เห็นเล่าเนี่ยเมื่อกี้
เพราะว่านี่เรามาใกล้ๆเขาจังสิเอิ้นเรา เราเปิดเอิ้นก่อน
บ้านเฮาต้องเอิ้นกันกินข้าวเด้อ แถวร้อยเอ็ด
อื่นก็คือกันล่ะ
ฮะ
อื่นก็เอิ้น แต่หาเฮาไปต่างบ้านเฮาบ่ฮู้จักเฮาก็บ่ต้องเอิ้นเพิ่น คันเพิ่นมาใกล้ๆก็จั่งเอิ้น
จักเหลือบ้านข่อยเอิ้นหมด เพราะว่าผู้ใดก็สร้างมาเลือกกินครับ เขาเจ้าบ่กินดอก
เอิ้นเป็น ถ้าเป็นชี้ๆค่ะ มารยาทเนาะคนไทยเนาะกัน
ครับกรุงเทพบ่เอิ้นเนาะ
ซื้ออาหารตามสั่งนี่ไผสิไปเอิ้นเนาะนั่งกินอาหารตามสั่งอยู่คนย่างกินข้าวเด้อ
ในหมู่บ้านก็บ่เอิ้น เจ้าไปเขาหมู่บ้านเจ้าสันนี่เขานั่งกินข้าว
คันแม่น
ถึงด่าพร้อมแล้ว มาอะไรหน้าบ้านฉันเหรอ เข้าไปมั่วๆ
บ่คือทางบ้านนอกเด้อติ
ใครอนุญาตเธอ ขอน้ำกินนะครับ
ไม่มีหรอกค่ะ
นี่ประตูลั่นเลยแหละ เดี๋ยวมึงจังจะ เดี๋ยวนะสองรอบมึงหรอก มันบอก
อืม
ดีเด้อบริวารเลยเนาะ
อีหลีอะ ข้อยก็เคยเห็นล่ะ บ่ว่าจะอยู่พุ่นล่ะ ตอนนั้นเฮาไปหยังวะ
เข้ามาที่ไหนวะ แซ่บสวยพี่น้อง แต่ว่าคือบ่กินกับปุ่น
มันบ่มีช้อน
สอนจ้ะ
ไว้ไปกินพร้อมนี่
ไว้ไปเฮ็ดน้ำ นัว น้ำนัว น้ำใหม่ก็มี
เจ้า
โอ้ยอยากกินน้ำพริกกะปิเอ้ย เห็นหน่อไม้ไหมหน่อไม้ต้มสดๆไหมพี่น้องเดี๋ยวมาแลกตำน้ำพริก
หน่อไม้ต้ม เอาเราต้องเอากระดาษทิชชู่มานำ มื้อรุ่น
นี่เสื้อผ้า
หาไว้เช็ดถัง
เศษอาหารบ่ได้หล่นใส่เด้อพี่น้อง เพราะว่าตู้มันปิดชิดมิดชิด
กินบ่
ไงบ้านหิว ข้าวเช้าสองคนเลาะ จะกินบ้านไหนขายตำบักหุ่งกับบ่มี ห่วยไปหากินข้างหน้าวะเถอะ
ว่าสิหา
หาเจอข้าวเหนียวมา
หาหม่องใดที่เพิ่นขายตำบักหุ่งบ่มีจักหม่อง
กินน้ำไหมแม่
น้ำแม่อยู่ในพี่
เออ
นี่แหละ
ตากล้องตั้งส
เฮา มากินข้าวนอกบ้าน
แซ่บเลยเหรอฮะ
มื้อนี้ใช้เงินไป
จักบาท
40 50 บาท
ฮึก็50
50 60 บาท
ตำหุ่งกี่บาท
40เออโอ้อันนี้น้ำเนาะ40 50 60 75 บาท
กินเลยแม่ มันมีดาก แค่กินเลย
เลาะไปเรื่อยๆกระดูกเด้อ
รอไปเรื่อยๆม้วนๆ หอดเวลากันไปรับลูก รับลูกมาขายของนำ ตำหูแซ่บมาก กับม่วง
เที่ยง
เที่ยงแล้ว กินข้าวเช้า
มื้อแลงเหรอเนี่ย
ขับรถไปรถมามันก็เพลินแล้ว
มันหิวอยู่เนี่ยบ่มีหม่องซื้อ
เดี๋ยวมันก็เพลินนำ เมื่อกี้เขาวัด ขายน้ำวัด ก็ดีด้วยแม่ ก็จะไม่เห็นบุญ เจ้าห้อนนะ ซึ่งน้ำถึงกินมันก็ จาก ตำหุ่งแซ่บ
มีตอนปลาแดกให้
ถามว่ามันอิสระบ่ มันอิสระเลยพี่น้อง
เพิ่นบ่ได้มาบังคับเฮาดอก บ่ได้มาจู้จี้จุกจิกเฮาว่า โอ้ย ข้อยหิวน้ำ
ขายได้เท่าใดก็ได้ เขาเจ้า
ขยัน
ขยันเจ้าขายร้าน ก็จะหน่อยกาแฟบ้าน หมู่บ้านได้ <laughs> 170 บาท ลูกกินไป 100 กว่าบาท เหลือเติมน้ำมัน 40 บาท
เบิด
บ่เป็นหยัง ก็เฮ็ดเพื่อลูกนั่นล่ะ ลูกได้กินอิ่ม นอนหลับ เออ คือความสุขของพ่อของแม่ พ่อแม่
จ้ะ
หาเพื่อหยัง
หาเพื่อลูก
ไปก่อน
เอาลูกไปขายนำกะลิตุน หน้าอี
เอาหน้าแดง
หน้าอีตะงอแดงเบิด ตะงอฮ้อน
ฮ้อน
ไปกันจ้าพี่น้อง